สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนเข้าสู่ห้องเรียนวิชาประวัติศาสตร์ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องประเทศเพื่อนบ้าน ประเทศเพื่อนบ้านที่เราจะเรียนในวันนี้ คือประเทศกัมพูชา นักเรียนลองนึกถึงแผนที่ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นึกออกไหมคะ ว่าประเทศกัมพูชามีอาณาเขตติดต่อกับประเทศใดบ้าง ก่อนอื่นเรามาดูแผนที่กันก่อนค่ะ อันดับแรกมองหาประเทศไทยของเราก่อนนะคะ นี่ค่ะ ประเทศไทยตั้งอยู่ตรงธงชาติไทยที่เรามองเห็นอยู่นี่นะคะ ส่วนประเทศกัมพูชาที่เราจะเรียนในวันนี้ นักเรียนทราบไหมว่าอยู่ส่วนไหนของแผนที่ มาดูเฉลยกันค่ะ นี่ค่ะ ประเทศกัมพูชาตั้งอยู่บริเวณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูคลิปวิดีโอของช่อง DLIT คลังสื่อการสอนที่อธิบายเกี่ยวกับประเทศกัมพูชากันค่ะ
ประเทศกัมพูชา หรือแคนโบเดีย เป็นประเทศที่ตั้งอยู่ในส่วนใต้ของคาบสมุทรอินโดจีน อาณาเขตติดต่อกับประเทศไทย ลาว เวียดนาม และอ่าวไทย มีพื้นที่ 181,035 ตารางกิโลเมตร มีเมืองหลวงชื่อ พนมเปญ กัมพูชามีประชากรประมาณ 15 ล้านคน ประกอบด้วยชาวเขมร94%ชาวจีน4%และอื่นๆอีก2%ประชากรส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธมากถึง95%รองลงมาคือศาสนาอิสลาม ศาสนาคริสต์ และศาสนาพราหมณ์ฮินดู ภาษาราชการคือภาษากัมพูชา นอกจากนั้นยังมีการใช้ภาษาอังกฤษ ฝรั่งเศส เวียดนาม ไทย และจีน กัมพูชามีระบอบการปกครองเป็นระบอบประชาธิปไตย มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข และมีนายกรัฐมนตรีเป็นผู้นำรัฐบาล ธงชาติของกัมพูชาเป็นภาพของปราสาทหินนครวัดสีขาว หมายถึงสันติภาพและศาสนา แถบสีแดงหมายถึงชาติ และแถบสีน้ำเงินหมายถึงพระมหากษัตริย์ วันชาติคือวันที่ 9 พฤศจิกายน ดอกไม้ประจำชาติคือดอกลำดวน เป็นดอกสีขาวเหลือง มีกลิ่นหอมช่วงเวลาค่ำ เนื่องจากกลิ่นที่หอมนี่เอง ในอดีตมักเปรียบดอกลำดวนกับผู้หญิงกัมพูชา ในด้านเศรษฐกิจ ประเทศกัมพูชาใช้สกุลเงินเรียล เมื่อเทียบกับเงินไทย 1 บาทไทยจะเท่ากับประมาณ 110 เรียล ประเทศกัมพูชามีสินค้าส่งออกที่สำคัญ คือเสื้อผ้าสำเร็จรูป สิ่งทอ รองเท้า ปลาน้ำจืด ข้าว และยางพารา ส่วนสินค้านำเข้า คือน้ำมันปิโตรเลียม วัสดุก่อสร้าง เครื่องจักร ยานพาหนะ และเครื่องใช้ไฟฟ้า กัมพูชาเป็นประเทศที่มีแหล่งวัฒนธรรมอันเก่าแก่ มีประวัติศาสตร์สืบทอดต่อกันมายาวนาน จึงมีสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์หลายแห่ง เช่น ปราสาทนครวัด หรืออังกอร์วัด ปราสาทนครธม หรืออังกอร์ธม ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญ และสร้างรายได้ให้กับประเทศกัมพูชา
คือนักท่องเที่ยวที่จะมา ชมปราสาทนครวัดถ้าไม่ได้มาดูพระอาทิตย์ขึ้นนี้นะครับ จะเหมือนที่จะมาไม่ถึงเหมือนกัน
อ๋อ
ทำไมครับ เพราะว่าเราอยากให้มาดูพระอาทิตย์ก็คือ เราอาจจะพูดว่าสุริยะใช่ไหมฮะ
ครับ
สุริยะก็คือสุริยะก็คือพระอาทิตย์นั่นแหละ
ครับ
แล้วผู้ที่ได้สร้างปราสาทนครวัดนี้นะครับ ก็คือสุริยะวรมันที่สอง
อืม
สุริยะนี่คือ เป็นตัวพระอาทิตย์ส่วนวรมันก็คือเปรียบเสมือนเป็น เสื้อเกราะเสื้อป้องกันช่วยทำให้ประเทศนี้อาณาจักรนี้คือดีขึ้นนะครับ ตอนที่พระองค์เข้าที่วงคตไปแล้ว
อืม
นครวัดนี้ถูกเขาให้นามว่าบรมวิษณุโลกา หมายถึงว่าที่นี้เป็นที่ขององค์พระวิษณุ
ครับ
เราสังเกตดูร่างกายของอัปสรานะครับดูแล้วจะมีรูปทรงแบบสง่างาม
ครับ
เอว
อืม
อก หน้า แล้วก็การแต่งตัวแต่งผ้านี่ก็ดูแล้วก็สวยมีชีวิตชีวาขึ้นมา
อืม
แล้วก็แกะบนหินนะครับก้อนใหญ่ๆนะฮะ
ครับ
แล้วก็อยู่ข้างหลังก็มีลวดลายอยู่ด้วยนะครับ
หินนี่เป็นหินทรายทั้งหมดไหม
หินทรายทั้งหมดเลยนะครับแต่จริงๆอยู่ข้างในนี้จะมีศิลาแลง
ทั้งหมดเลย ครับแต่ว่าด้านนอกที่เห็นที่แกะสลักสวยงามนี้จะเป็นแกะบนหินทราย
หินทรายข้างนอกหินทรายหมดเลยนะครับ
ปราสาทหินนครวัด อยู่ที่เมืองเสียมราฐ หรือชื่อท้องถิ่นออกเสียงว่า เสียมเรียบ ห่างจากกรุงพนมเปญเมืองหลวง 314 กิโลเมตร เช่นเดียวกับปราสาทนครธม ที่นครธมประกอบด้วยปราสาทหลายแห่ง ที่โดดเด่นที่สุดคือปราสาทบายน
นี่แหละพระพักตร์ของ อวโลกิเตศวร
ครับ
คิดถึงเรื่องกวนเกษียรสมุทรใช่ไหม
ครับ
พวกนี้คือเป็นพวกที่ได้น้ำอมฤตมากินทุกคนแล้ว
ครับ
คือหมายถึงว่าได้งดงามโดยความดี
ครับทำไมถึงมีรอยยิ้มที่เขาว่ากันว่าลี้ลับลึกลับไม่รู้ว่ายิ้มแบบนี้หมายความว่าอะไรยิ้มน้อยๆ
ยิ้มแบบนี้นะครับ มีความหมายสี่อย่างก็คือ เมตตา กรุณา
ครับ
มุทิตา และอุเบกขา
อุเบกขา เป็นรอยยิ้มของพรหมวิหารสี่อย่างเงี้ยเหรอ
ถูกต้องครับ
เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา
นี่แหละคือน้ำอมฤตที่โลกน่าจะมีอยู่
อ๋อ
โลกน่าจะรับมือในการทำความดีทั้งสี่อย่างนี้
ครับ
แล้วหน้าแต่ละหน้านี้ครับคืออาจจะเป็นตัวแทนผู้นำทุกจังหวัด ผู้นำทั้งหมดก็คือมี5หมายถึงว่าที่นี้คือมี54ยอดรวมทั้งหมด
ครับ
ก็คือแต่ละยอดนี่คือเป็น
อืม
ผู้นำแต่ละจังหวัดก็คุณแอดคุณครูก็ ผมก็จังหวัดหนึ่งจังหวัดหนึ่ง
ครับ
มองกันโดยความดี
อื
โดยความรักโดยความชอบ
ม
ค่ะหลังจากชมจบไปแล้วนะคะ นักเรียนสามารถจับใจความสำคัญได้ไหมว่าประเทศเพื่อนบ้าน ประเทศกัมพูชา มีประวัติความเป็นมา และมีข้อมูลของประเทศอย่างไรบ้าง วันนี้นะคะเรามีแบบฝึกหัดท้ายคลิปคำชี้แจงให้นักเรียนตอบคำถามเกี่ยวกับประเทศเพื่อนบ้าน ประเทศกัมพูชาในวันนี้นะคะ ให้ถูกต้องนะคะ ข้อแรกนะคะ ให้นักเรียนวาดภาพและระบายสีธงชาติของประเทศกัมพูชานะคะ ข้อที่2ถามว่าประเทศกัมพูชามีอาณาเขตติดต่อกับประเทศใดบ้างนะคะ ข้อ3ให้นักเรียนอธิบายรูปแบบการปกครองของประเทศกัมพูชาค่ะ ทั้ง3ข้อทำใส่สมุดของตนเอง ข้อ1อย่าลืมระบายสีให้เรียบร้อยด้วยนะคะทำแล้วนะคะ ให้นักเรียนส่งงานให้คุณครูประจำชั้นด้วยนะคะ เพื่อที่ครูจะได้สามารถตรวจและให้คะแนนนักเรียนได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ คลิปประเทศเพื่อนบ้าน ประเทศกัมพูชา มีเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่ในครั้งหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ